มองหากว่างชนราคาถูกดูได้ที่เพจนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับคนหุมกว่างนะครับ ชุดนี้เป็นชัยภูมิผาเบียดนะครับ ตัวนี้เบอร์ 8 นะครับ ขนาด 6.0 นะครับลำตัว 2.6 นะครับ หัวเต็มหมดนะครับตัวนี้ ทรงดีนะครับ ตัวนี้เอาราคา 180 บาทนะครับ สนใจทักมาที่เพจนะครับ ทรงดีนะครับ 180 บาทนะครับตัวนี้ เบอร์ 8 นะครับ คอตันๆเลยนะครับ ใหม่ๆสดๆนะครับชัยภูมิผาเบียดนะครับชุดนี้ ดูทรงมันนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 1 นะครับชัยภูมิผาเบียดนะครับ ขนาด 60 ลำตัว 2.5 นะครับ ตัวนี้งามนะครับ บางๆคมๆนะครับ คอตันหัวตันหมดนะครับ ทรงแบบบางๆคมๆนะครับ คอตันๆหมดนะครับ หัวแน่นนะครับ ใครชอบบางๆยาวๆจะอีบต้องจัดนะครับตัวนี้ ตัวนี้เอา ตัวนี้ 200 บาทนะครับ 200 บาทนะครับตัวนี้ บางๆคมๆเลยนะครับ หัวดีๆเต็มๆนะครับ งามนะครับตัวนี้ สีก็งามนะครับ เป็นแดงหัวดำนะครับ บางๆนะครับ คมๆเลยนะครับ ตัวต่อไปเบอร์ 2 นะครับ อันนี้ก็ชัยภูมิผาเบียดนะครับ ตัวนี้ปลายมันหมังงามตัวใดนะครับ แต่หัวมันตันหมดนะครับ ตัวนี้ 150 บาทนะครับลำตัวยาว 6.1 นะครับ ความกว้างลำตัว 2.6 นะครับ ตัวนี้ 150 นะครับ หน้ายกๆนะครับ แต่หัวดีนะครับตัวนี้ หัวเหอมันดีหมดนะครับชุดนี้ แต่ตัวนี้ปลายมันไม่ค่อยงาม 150 บาทนะครับตัวนี้ แข้งขายาวนะครับ ทรงเปิดๆนะครับ 150 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปเบอร์ 13 นะครับ ตัวนี้เป็นกวางใหญ่นะครับ แต่มันหมอบ มันเข่ามันบ่ใหญ่ มันไปใหญ่ที่หัวแต่นะครับ พอง่อนมันนะครับ ง่อนหัวมันใหญ่ขนาดนะครับตัวนี้นะ แต่หัวมันหมอบครับ เสียดายขนาดเลยอะ ตัวนี้ก็เอา 150 เหมือนกันครับ 6327 นะครับ หัวใหญ่ขนาดนะครับ ตันขนาดนะตัวนี้นะ กวางใหญ่นะครับ เสียดายมันหมอบไปหน่อย 150 นะครับ หัวตันได้นะครับ พอง่อนมันนะครับ โคตรตันเลยนะครับ เบอร์ 13 นะครับ หมอบหน่อยนะครับ แต่โจนได้นะครับ หมอบแต่โจนได้นะ หัวตันเกินนะครับตัวนี้นะ 150 บาทนะครับ ใครสนใจตัวใดเดี๋ยวทักมาที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้ในคลิปนะครับ ติดต่อกันมาได้ครับผม สวัสดีครับ